เบิดนี่ก็บ่ได้กินได้บัดนี้
อ้าวคือบ่ได้กิน
<laughs> บ่มีเงินซื้อ
บ่มีซื้อ <laughs> สำนีบ่ค่ะคือเบิด
ยังเขาสอบข้าวเปลือกอะ
โอ้ยังข้าวเปลือกสองสอบแล้วก็ข้าวอันนี้เพิ่นซื้อมาให้ เบิดนี่คือสิบ่ได้กินได้แล้วอะ <laughs> กินยังฉบับ
อดได้บ่ซะ
โอ้บ่ได้
ฮะ
โอ้บ่ได้
ยังกับ
มึนมันหยังกลางคืนมันมึนอันนี้ว่ะ
เออ
กราบสำบายดีสำบายดี บ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวถาบ้านเฮาอีกแล้ว มาพบมาปอกับบ่าวถามื้อนี้ทางบ่าวถาก็ได้แวะลงมาเยี่ยมยามทางน้องมะนาวเพิ่นเนาะ มื้อนี้ โอเคทางบ่าวถาก็สิได้ขึ้นไปหาทางน้องมะนาวเพิ่นเด้อ ค่อยๆเด้อสามมุกเด้อเนาะ สำบายดีเด้อทางสามมุกเนาะ
โดยสบายดี
ค่อยๆขึ้นเด้อ หรือว่าให้ค่อยอุ้มขึ้นบ่
โอ้ ข่อยสิบ่รอดตอนจะโอ้มเลย
ค่อยๆเด้อเนาะ สวัสดีครับ
สนทนาเข้าใจอยู่
จับรักสันใช่บัดนี้
ฮะ
จับแล้วล่ะ
มันหักแล้ว
แต่กระบะก็บ่แล้วติ
แม่หักแล้วน้องมะนาว เนาะ
หาเงินซื้อไม้กันสั่นก่อน
มาสิต้นไม้ผู้ว่านนะมาอันเรามาให้เกลี้ยงได้ อันนั้นเอามัน
ตัดไม้
เอา เอาเนาะ ไม้มัดใส่
เดี๋ยวลงไปอันมาแต่อันชื่อดังกะซีมื้อนะไปตกเถียงนาเดี๋ยวลงไปเห็นคือถุงเสือตากเปื้ออยู่
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยวลงไปเฮือนขาวได้
เออเห็นบ่ล่ะ
เอ้ยไล่บ่มาเอ้ยไล่มาชวนไปดิชวนเราไปดินแล้วเราสิไปดินแล้วเราบ่มาแต่เช้าเรามาแต่กลางเว็น
เออ
บ่น้องมะนาว
ก็อยู่กลางเว้นก็ไปแล้วแหละกลางเว้นก็เออ
เดี๋ยวลองเห็นบ่น่ะ
เห็น
เออ
เดี๋ยวลงไปเห็นถุงเสือตากเปื้ออยู่
เออ
ไปใส่แน่มื้อนั้นน่ะ
ไปชื่อดังกะซี
เออ
ซื้อสังกะสีมามุงหยัง
มุ่งเถียงนา
เออไปกับไผน่ะไผพาไป
ไปกับเขาตู้คำ
เออเดี๋ยวลงไปส่งเสือตากเปื้อยที่บอกเต็มบ่ได้หัวทิพย์นะมันนะ เออ
จะรอนปลาติ้วน้ำมันเนาะ
มื้อหน้าก็ไปแว่เด้อ ใครมีรถก็ไปดินเด้อเองก็บ่ได้ไปไสดอกเองอยู่เฮือนช่วงนี้
เอาผักเอาหญ้ามากินผักติ้วผักเต้าตัวน่ะเต็มอยู่ เอามากินกับลาบปูลาบปลาเนาะ
เออ
เราบ่มาตอนเช้าเห็นเรามาแต่ตอนเว้นตอนค่ำ
เออตอนแรงก็ไปแล้วแหละตอนแรงก็ ตอนบ่ายๆบ่ แดดอ่อนก็ไปเฮ้ย
บ่ถาคือเห็นเจ้าโทรหาบ่ถาบ่
บ่
แม่นบ่
บ่โทร
มันขึ้นเองบ่บ่ถา
บ่กดจ้ะ
บ่
เอ้า เพิ่นว่าน้องมะนาวโทรมาว่ะ มีเรื่องหยังน้อ บ่ได้โทรติ <laughs>
เพราะว่าเห็นนั้น เห็นสายหนึ่ง แล้วก็ยกโป้สองบาท
ยกโป้อีกบ่ <laughs> แล้วเจ้าของได้ดินอยู่บ่ใช้โทรศัพท์น่ะ
ดินก็บ่ดินปานใด
ดีแล้ว บ่ค่อยดินปานใดเนาะ มันเป็นไงเงินเบิด
บ่ได้เติมเงิน เติมมื้อนั้นน่ะ เติม 10,000 น่ะบ่ได้
บ่ได้
คือบ่ได้น่ะ
คือบ่ได้
จักน้ำมัน
มีปัญหาได้จักซิมหั่นน่ะ
ซิมไล่บ่ ซิมมื้อนั้นน่ะ
ฮะ
ใช้ซิมได้บ่มื้อน่ะ
ก็ว่าได้อยู่มื้อนั้นเนาะ คือแต่งๆ ขึ้นอยู่มื้อน่ะ มาเติมบ่ได้ติ
เติมบ่ได้นะ
ใช่ คือว่ามี FC โทรหาอยู่มื้อน่ะ
โทรมาหานี่
แม่นบ่ เพิ่นแคปจอมาให้เบิ่งแน่นะ ทีแรกก็บ่ฮู้เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าแม่นผู้ใดเนาะ ที่ว่า
แม่น
โทรมา พอทีนี้แหละ หลังจากที่ถ่ายคลิปเจ้าของไปมื้อนั้นเนาะ ตอนแรกแล้วเพิ่นโทรหาก็เป็น FC อยู่สวีเดนเนาะ เพิ่นโทรมามื้อน่ะ โอ้ย บ่แม่นไผดอก อ้ายนี่ล่ะ ว่าซั่น <laughs> โอ้ย ก็คิดผู้ใดเนาะ ก็คิดว่าผู้ใด ได้เว้ากับเพิ่นอยู่บ่ บ่แล้วนะ
เว้าอยู่
แล้วเพิ่นว่าแนวใดบัดนี้
ก็อันอ้ายโทรมาดีเพิ่นน่ะ โอ้ โทรมาดี บ่ได้โทรมาได้เพิ่น
เพิ่นบอกเลยติ
เพิ่นบอกสิบ่
จักชื่อเพิ่นอยู่บ่
บ่จัก
บ่ถามชื่อเพิ่นบ่ซะ
บ่ได้ถาม
บ่ได้ถามเลย <laughs> เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเพิ่นยังโทรมาอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้โทร
เพิ่นก็โทรมาลิ้นเนาะ เพิ่นอยากเว้ากับน้องมะนาวเพิ่นน่ะ
แม่น
มื้อนั้น มาบัดนี้เพิ่นสิเฮ็ดเถียงให้ใหม่บ่บัดนี้
เถียงนะ เถียงอันเก่า แต่อันมุงกระเถิบมัน
มุงกระเถิบมันรั่วบ่
บ่ได้มุงมันตะกี้พุ้น
มันกึ่งปึ้งเลยตะกี้น่ะ
ต่อเติมหม่องใหม่
บัดนี้เพิ่นก็เลยซื้อสังกะสีมามุงให้ มุงนะ
มุงเด้อ
แล้วมื้อนี้หาสิไปนาบ่มื้อนี้น่ะ
ไปสอบไปนาได้วะ
ใช่แม่ ใช่ไป หายไปใส่เบิด เอา <laughs> เอามาแต่ไสหั่นน่ะ
มาแต่ดิน
มื้อนี้สิออกไปนา โหดผักคนมีเนาะ มีผักหยังแน่ปลูกอยู่นาน่ะ
ผักหอมผักบัวเนี่ย
โอ้ ปลูกมันเป็นหลายมาให้กินเลยเด้อ
หากำลังจะออก
เอาอันเด้อ คั้นสมผักขายเด้อ
โอ้ย ผักนั่นกล้อนกแล่นที่ได้
พอ
หาไปแล้วบ่
พุ่นไป ไปใช้ขี้ฝุ่นไปสอบบ่มี
สิซื้อซอยดอกน้องมะนาว ว่าถามมักแดง อันคั้นสมผัก อันผักบัวนะ
มันบ่งามได้ปลูกนะ
แซ่บ
ฝุ่นก็บ่ได้เอาไปใส่ ฝุ่นก็หากระสอบบ่เห็นชานี่กะ
บ่มีกระสอบ แต่กระบะก็บ่
<laughs>
บ่มีกระสอบว่าซั่น โอ้ย ตายเนาะ พ่อแม่พี่น้อง อยากเอาฝุ่นไว้นาก็บ่มีกระสอบ ไปนะหาไปบ่คันมีกระสอบ หรือใส่รถ
แบกเอา
แบกเอาเลย ว่าเจ้าของนะแบกนะ
เอาตักใส่ปลาครึ่งก็แบกเอา
อ๋อตั้งใส่บ่าไปเลย โอ้ตะ กำมัดเถอะ
เอาให้แกแบกมาแก
เออ กินแล้วบ่ข้าวมื้อนี้
ยัง
อันยังครึ่งกับขวด
หัวขนุนอยู่
ขวดขนุน
แมงขนูน
แมงขนุนมาแต่ไสน่ะ
ขนุนชื่อเอา
เออ
ขัวเข้มครับ
เข้มไผขัวซะบัดนี้
กันได้ขัว
บ่ ใส่เกลือหลายโพดเนาะ
เจ้าของขัว
ตะกี้มันจางมาใส่อีกวัน
เออ
ใส่บัดนี้เป็นเข้มติบ่ โอ้เนาะเฮ็ดกินขัวแมงขนุนว่าซั่น เออ บ่ลงมาหาน้องมะนาวจักมื้อวะ
โดน
คิดฮอดอยู่บ่
ที่ว่าไปไหนได้สมอยอยู่อะ จะไปสิได้
สามกเพิ่น
เพื่อนบ่
แม่นเพิ่นอยู่เฮือนบ่าวถาแหละ ลงสวรรค์ ลงไปถ่ายคลิปอยู่สวรรค์ เพราะว่าทางสามกแหละ อยู่เฮือน ถ่ายอัปเดตอยู่เฮือนเนาะสามกเนาะให้พี่ให้น้องเบิ่ง
ถ่ายอยู่เฮือน
กับมื้อใดบางๆตอนนั้นก็ ลงมาหาน้องมะนาว
มื้อใดคิดฮอดน้องมะนาวก็ลงมาหาน้องมะนาว
แม่นแบบเจาะมานำน้องมะนาวแบบ
ไปไล่กับว่าเนาะตอนเช้าเนาะ ไปดินเนาะ
เพิ่นจะไปดิน
เบิ่งเถียงนาเพิ่นนี่
ไปเบิ่งเถียงนาบ่
เป็นเบิดเลย
สมเถียงนาแน่นอนหลังน้อยๆก็พอแป๊กนั่นแหละเถียงนาก็
น้องปลาก็มี
ไปพริกปึงป่า
หา ปลามาใส่
พี่ปลาทู
เออปลาทู
โอ้
โอ้ทั้งแม่บ่
โตชาพัดเลย
6 ตัว 20,000ปลาทูใหญ่บ่
บ่ได้ปลาทูหน่อยนะ
เออ
ปลาทูน้อยๆนะ
อัน
แพงเด้อเฮ้ยน่ะ
แพงเนาะ
ปีกนั่นหรอก
6 ตัว 20,000
ป่น แซ่บกันเนาะป่นกินกับผักติ้ว
กินกับผักกับหญ้าเนาะแซ่บ
บำรุงเนาะ
แม่น
ผักธรรมชาติแล้วอยู่ผักหลายคือจังนี่
แม่น แต่มื้อนี้เพิ่นสิไปนามื้อนี้เนาะเมื่อวานนี้ได้ไปไสเมื่อวานนี่ไปนาบ่เมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่
บ้านนี้ไปนะ
ไปนาไปทุกมื้อเลยบ่เดี๋ยวนี้นะ
อืม
เออ
อยู่นาแบบไปแบบใครแน่เนาะนอนอยู่นาอยู่หนังเย็นเนาะ เที่ยงน้องมะนาวนี่ก็โตแบบเข้มตะพังเลยบ่
บ่ ภาคกับภาคทาง ทางอันสูงนั่นน่ะ
สุกอันเลิกนะ มีหนทางขึ้นอีก
มี
โอ้
มีแฮกชันเนาะ
แต่ก่อนเป็นทางเกียนบ่ เบิ่งคลิปคือว่าแต่ก่อนเป็นทางเกียนบ่
จักไปทางอย่างที่ก็บ่ได้เลิกปานนั้น
บัดนี้
ก็แบบนี้ดินเป็นแบบนี้
บ่
บัดนี้เลิกบ่บัดนี้
มันนี่เลิกน้ำทางมัน
เออนั่งไปเลิกเก่าเลิกเก่าเลยเนาะ
เออ
โดยโดย
มื้อใดถ้าไปต่อยาน่ะใกล้แล้ว
ยามาเดี๋ยว
มาแล้วเออเพิ่นไปเอามาให้บ่
ก็ดีแล้วเนาะ
คิดว่าเจ้าของสิไปไทยอีกนะ บ่ได้ไปที่เพิ่นเอามาให้ติเออเดือนหนึงไปต่อเทื่อนึงแม่นบ่ เออ
กินนะบ่มื้อนี้น่ะ
ຍັງ.
ໄປນາກໍຢາກນອນບໍ່ນ້ອງມະນາວ?
ນອນ.
ນອນເບິດມື້ຈັກບໍ່?
ນອນຈົນຊິຄ່ຳ.
ນອນຈົນຄ່ຳ
<laughs> ນອນ ນັ່ງຢູ່ກໍຢາກນອນ ຫານອນ.
ກິນຢາຢາກນອນບໍ່?
ຮະ? ຍຸງເດີນ້ອງມະນາວເດີເນາະ.
ກິນແຕ່ຢາທຳມະດາລະວ່າ ຢານອນຫຼັບບໍ່ໄດ້ກິນລະວ່າ?
ກິນຢາທຳມະດາບໍ່ຢາກນອນຄືເກົ່າ.
ແບບ
ເຄີຍເດ້.
ແບບມັນຮອດຂວບມັນບໍ່ຈັກ
ລະບົບ ບໍ່ ລະບົບເຄີຍທຳງານແບບນີ້ເດ້.
ຫຼືວ່າລະບົບຍັງບໍ່ປົກກະຕິສະໝຸກເອີຍ. ດຽວກໍອົດເອົາເນາະ ດຽວກໍຄ່ອຍປັບແບບສະພາບແບບໄປເລື້ອຍໆນະ ຄ່ອຍໄປເລື້ອຍ ເພາະວ່າເຮົາເຄີຍນອນເດ້.
ແມ່ນ ເຄີຍນອນຮອດໂມງກໍເຢາະເນາະ.
ແບບດຽວກັບຄົນເຄີຍແບບຕື່ນສວຍ
ເຄີຍຕື່ນແນວໃດກໍຢາກຕື່ນແນວນັ້ນ.
ແມ່ນ ຖ້າເຮົາພະຍາຍາມແບບລຸກແຕ່ເຊົ້າ ແຕ່ເຊົ້າມັນກໍຊິຄ່ອຍໄປເທື່ອລະໜ້ອຍໄດ້ສະໝຸກເອີຍ.
ໂດຍ.
ຖ້າຕື່ນສວຍ 11 ໂມງກໍຕ້ອງ 11 ໂມງພຸ້ນແຫຼະ.
ນ້ອງບໍ່ໄດ້ຫາຕື່ນສວຍບໍ່?
ຫາກໍຕື່ນບາງໜຶ່ງນະ.
ບາງໜຶ່ງ ທີ່ຢູ່ກໍປະມານ 6 ໂມງເນາະ.
ແມ່ນ.
ຕື່ນເຊົ້າຢູ່ເດ້ຊະເນາະ. ໃຜສະລຸກໜຶ້ງເຂົ້າຕອນເຊົ້ານະ?
ແມ່.
ແມ່ ເຈົ້າຂອງບໍ່ລຸກບໍ່ຊະ? ອ້າວ ກໍດຽວວ່າລຸກໜຶ້ງເຂົ້າ ຕອນແລງນີ້ຊະ?
ຢາກນອນເດ້.
ນອນເດິກບໍ່?
ບໍ່ເລິກປານໃດ ຢາກນອນ.
ເບິ່ງໜັງບໍ່?
ເບິ່ງຢູ່.
ດີແລ້ວເນາະ ບໍ່ຕ້ອງນອນເດິກ. ນອນເດິກຕື່ນສວຍເດ້ນີ້. ເອີຍ ນອນຫົວແລງຕື່ນສວຍ. ລະບົບເພິ່ນເດ້ ລະບົບເພິ່ນເຄີຍທຳງານແບບນີ້ເນາະ.
ໝາກມ່ວງນານ້ອງມະນາວມີບໍ່?
ບໍ່ມີ ເອົານ້ຳຜັກຂ້າງ.
ສອງສາມໝາກ. ໄປຕະຫຼາດນັດຢູ່ບໍ່ມື້ເຊົ້ານີ້?
ເຊົ້ານີ້ ແມ່ໄດ້ໄປ.
ອໍ ນ້ອງມະນາວບໍ່ໄດ້ໄປ.
ເພິ່ນປຸກໄປນຳ ບໍ່ໄປ.
ຂີ້ຄ້ານໄປຕິ?
ຢາກນອນຕິ? ແຕ່ເກົ່າຄືຫ້າວແທ້ບໍ່ ແຕ່ເກົ່ານະ?
ເກົ່າໄປ
ແຕ່ເກົ່າມີແຕ່ຢາກໄປເນາະ.
ແຕ່ເກົ່າມີແຕ່ຢາກໄປເດ້ ແຕ່ເກົ່ານະ.
ໄປຊື້ຫຍັງ?
ຫັ້ນນະ.
ມື້ນີ້ຂີ້ຄ້ານຮອດຍ່າງໄປ.
ຂີ້ຄ້ານຮອດຍ່າງບໍ່ດຽວນີ້ນະ? ລະເມື່ອຍແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຫາແຍ່ໄຂ່ມົດແດງມັນຫຍັງໄດ້ແຖວນັ້ນ?
ມີຢູ່ບໍ່ຮັງໄຂ່?
ບ້ານນີ້ຕ່ອຍໄດ້ເຄິ່ງຖ້ວຍ.
ອໍ
ໄດ້ຕ່ອຍເຈົ້າບໍ່?
ເຈົ້າຂອງໄດ້ໄປຕ່ອຍນະ? ອໍ ຕ່ອຍໄດ້ບໍ່? ຕ່ອຍເປັນຢູ່ບໍ່?
ໄດ້ຢູ່. ໄດ້ສອງຮັງ.
ສອງຮັງພຸ້ນ.
ບໍ່ມີຮັງ ມີຮັງໄດ້ຢູ່.
ມີແມ່ເປ້ງຢູ່ບໍ່?
ເປັນແລ້ວ.
ເປັນແລ້ວບໍ່?
ເປັນໄວເນາະ.
ແກ່ແລ້ວເນາະ.
ເປັນແມ່ເປ້ງໄວດີນີ້.
ໂອ້ ແຊບໄດ້ມາເຮັດໃຫ້ໄດ້ກິນນະ.
ກ້ອຍ.
ກ້ອຍເອົາ.
ກ້ອຍ ກ້ອຍດິບໄດ້ບໍ່ນະ?
ກ້ອຍດິບເລີຍ.
ແຊບ.
ເຂົາພິກມາກັບພິກເຂົ້າໃໝ່ ເຂົ້າຂົ້ວ ຄຸກໆໃສ່ຫັ້ນກະ ລົດດີໃສ່ຫັ້ນກະກິນແຫຼະເນາະ.
มาก้อยกินอยู่เฮือนพี่บ่
กินอยู่นาเลย
อยู่นาเลย
กินข้าวปลาเลย
แซ่บได้กินกับปลาเนาะน้องมะนาว
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่
เป็นจังได๋ข้าวน้ำจำปาเฮา
ข้าวน้ำนะ
ยังอยู่บ่
เออใช้
นี่
เออนั่นบ่
ยังหลายอยู่เครื่องกระสอบ เพิ่นซื้อมาให้บ่
ซื้อให้ที่เพิ่นน่ะ
ไปกินก็บ่เปลืองปานใดได้ซะนี่เนาะ
เบิดนี่ก็บ่ได้กินได้บัดนี้
อ้าวคือบ่ได้กิน
บ่มีเงินซื้อ
บ่มีเงินซื้อ เออเบิดสำนีบ่ค่ะคือเบิด
ยังของสอบข้าวเปลือกอะ
โอ้
ยังข้าวเปลือกสองซอก
ยังข้าวเปลือกสองสอบแล้วก็ข้าวอันนี้เพิ่นซื้อมาให้ เบิดนี่คือสิบ่ได้กินได้แล้ว <laughs> กินยังฉบับ
อดได้บ่ซะ
โอ้บ่ได้
ฮะ
โอ้บ่ได้
อ้าว
บ่ได้
คือว่าเบิดนี่ก็บ่ได้กิน เฮ็ดแนวใดซะมันเบิดบัดนี้
มีเงินซื้อครับติ
มีเงินซื้อ
แพงซ้ำเนาะแพงซ้ำข้าวกะ
แม่น
สอบหนึงกะ 700,000 พุ่นเด้ 700,000 กว่าพุ่นน้องมะนาวเอ้ยเดี๋ยวนี้
หยังก็แพงนี่เนาะข้าวน้ำจำปาก็แพง
แม่น
มีแต่แนวแพง
แม่นคือผู้บางคนเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาอยู่ว่าบ่เฮ็ดหยังเลย <laughs> ว่าซั่นมันบ่แม่นบ่เฮ็ดเด้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็แบบว่าเฮาก็เฮ็ดตามบ้านๆเฮามันบ่ฮู้ว่าสิไปเฮ็ดหยังเนาะยามนี้
บ้านนอกเฮาแบบอยู่บ้านเฮาจักสิเฮ็ดหยังเนาะน้องมะนาวเนาะ มีแต่ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกหมักแตงหมักถั่ว
หมักแตงหมักถั่วก็มันบ่แม่นยามมันคันเฮาบ่นั่นดีมันก็บ่ได้
ถ้าบ่มีน้ำหดเนาะ
บ่มียาฉีดแต่มันขี้ได้มีแต่แม่
สำบายดีเด้อทั้งแม่เนาะโดย
เป็นพยาธิที่เฮกเต็กเลย
ไปกวดมันนำมันล้านไป
ไผน่ะ
เป็นหยังน่ะ
เจ็บสันหลัง
เจ็บสันหลังนี่เราเป็นหยัง
ทั้งแม่ก็เป็นพยาธิคือกัน โอ้
ไผพาไปอะ
ไปกับไอ้อ้อนขี่รถจักรอ้อนไปซื้อนั่นเด้มื้อเขาเฮ็ดเถียงน่ะ
เออไปกวดแล้วเพิ่นว่าเป็นหยังบัดนี้
จักว่ามดลูกต่ำเพิ่นว่า
มดลูกต่ำ
โดย
มดลูกต่ำ
ไปกวดนี่กวดอยู่ไสน่ะทั้งแม่
หมอลาวจีน
โอ้
หมอว่าจะอยู่ไหนวะ
เออ
โอ้คลินิก
ให้อยากเพลงได้นะหั่นน่ะ
เบิดเท่าไหร่มื้อ
เอาค่าเฮากวดก็เบิดอัน 700,000 ปลาย
เออ
เอาค่าเอายาบัดนี้ค่ายาค่าซักบัดนี้เบิด 800,000 831,000
พอดีเท่าไหร่สมุก
ค่ากวดก็ต่างหากได้
ล้านกว่า
ล้าน
ล้านห้า
ล้านห้าล้านห้ากว่าปานใดเนาะ
เออแล้ววันนี้ให้กินยาอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
กิน
โอ้
ปวดสันหลังดีมันเจ็บสันหลังว่าเจ็บ
ยังเป็นอยู่บ่นั่นน่ะ
ชักเอวอะ
ต้อง
ชักเอว
ไปถามเบิ่งหมอเขาเนาะ
แล้วอันกินยามาแล้วเป็นไข้แน่อยู่บ่
ใครอยู่ว่านี่ไปนั่งแก้งิ้วของแม่อ้อนแม่อ้อนไปเอางิ้วไปนั่งแก้เขาก็เจ็บ
กันกับมือคือกันนะ
นวดเขาบ่
โอ้ยมดลูกต่ำนี่อันตรายเด้มดลูกต่ำเนาะ
แม่น
เอาเทื่อเขาย่างไปเจ็บเลยบัดคอนั่นเครื่องจ้ำเจ็บบ่เจ็บว่ะ
เอ้ยอยู่แต่โสดอยู่แล้ว
อยู่โชดแล้ว
เออเฮ็ดหนักก็บ่ได้อีกเด้หั้นน่ะ
แล้วเพิ่นเอาแต่งยามาให้กินบ่
แท้ยามา
อื
เอ
ม
อันกวดก็เอามาเบิ่งโน่นเตอให้อันเบานี่ไปอ่านเบิ่ง
อ
กินตามต้องเราต้องกินตามให้มันถึกเด้อเนาะ
แม่น
ตามที่เวลาเพิ่นบอก
ตอนเช้าหกกินตอนแลงก็หก
อืม
อืม
ตอนเที่ยงบ่มีบ่
ก็มี
เออ
แล้วเพิ่นบอกว่าอันนั้นอยู่บ่คันเบิดยาแล้วให้ไปต่อบ่
กันมีเงินก็มาต่อเพิ่นว่า
อ
อืม
คันมีเนาะ
ืม
แม่
แพงเนาะ
จ้า
แพงนี่โอ้
โอ้ลุงคำว่าไปจักช่องเทื่อครับ <laughs> เติบได้หรอ
เออ
เดี๋ยวเนาะเพลงก็แล้วเหรอ
แพงหั้นแหละ
แม่น มันแพงนะอิหยังก็แพงเนาะสมมุติ
แม่น
เขากวดคักนะลุงคำ
อืม
เออ
เขา
ห้ามกวด
คักอยู่
ซ่าเขาชี้ห้องห้องหาอยู่ได้ซักยา
อืม
อืม
กวดแล้วมั่นใจอยู่เนาะสมมุติ
ไปนั่งท่าจนเมื่อยว่าเขาเล็กน้อยจนเลิกเรียนจนสิเที่ยงยังว่านั่นอยู่ บ่ได้
อืม
อืม
ยาสักอ่อนเลยว่ะ
อืม
แล้วเพิ่นฟังอาการนะ
มดลูกต่ำติ
อืม
กับสันหลังน่ะเป็นหยังซั้นสันหลังน่ะหรือว่าเป็นอันเดียวกันแล้วมันจ่องใส่กันบ่
ฟังจนเจ็บ มันโจมด้วยกันเนาะเพิ่นว่าเป็น
อืม
เพิ่นว่าเป็นแต่มดลูกบ่
เป็นมดลูกโจมไปอันเส้นกระดูกกระดิกเท่านั้นแหละ
เอ
แล้วเพิ่นบ่โกทาง
เออ
อ
หลังนอนตะแคงปิ้นมาทางหลังเพิ่น
โด
โอ้เพิ่นเอ็กโกพร้อม
บ่โกเนาะ
อ
กูนั่นเป็นื
ม
น้องมะนาวเป็นหยังน้องมะนาว
จักเป็นชาวพญาอยู่จ้ะ
อืม คิดหลายบ่น้องมะนาวก็เห็นทางแม่เว้าจั่งซี้เจ้าคิดแนวใดบัดนี้ คิดอยู่บ่เจ้า
คิดอยู่
คิดว่าแนวใดบาด
ย่านบ่ดีบ่เซาหั้นแหละ
บัดนี้เงินคำเนาะ
อืมครับ
บัดนี้ เราสิไปປິ່นปัวเนาะ คือเว้าหั้นแหละ ใช้เงินใช้คำอิหยังก็ ไปกวดหยังก็แพงเนาะสามมุกเนาะ
แม่น
เทื่อหนึ่ง2,000กว่าพุ่นน่ะเนาะ ทางแม่ไปก็2,000กว่าพุ่นเด้
แต่ว่าอันนี้เรา
ล้านห้าก็สิตกอยู่2,000 2,000เท่าใดสมมุติ2,500พุ่นจักบ่
เออประมาณนั้นแหละ
เกือบ 2,500 2,500เนาะ
โดย
โอ้ คำขายข้าวก็พอดี หมดอยู่ครึ่งเล้า
คือรถนึงแล้วรถไถเฮานี่เนาะ
<laughs> เออ แม่น
เนาะว่ะ
เออ
อืม อิหยังกับ
มันมึนมันหยังกลางคืนมันมึนอันนี้ว่ะ
เออ
มึนอันนี้เจ็บบ่นี่ว่ะเฮาย่าง
น้องมะนาวก็มีแต่
ที่บ่เจ็บ
ให้ดีให้เซาไวๆเด้อ
ย่านมัน
อืม
ไปทำงานอยู่ไทยอยากไปอยู่บ่
จะไปอยู่
ไป
อืม
หาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไทยพู้น
ส่งเงินให้
อยู่ร้านออกร้านอาหารพู้นส่งเงินให้แม่ ถ้าไปบ่อยากมาเลยจ้ะ
<laughs> ไปเลยบ่
อืม
เออบัดนี้แฮ่งคิดหลายเนาะบัดนี้
อืม
ทั้งแม่แน่น้องมะนาวแน่
อืม
น้องมะนาวยังดีว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมีก็มาช่วยเนาะ
บัดนี้หนึ่งมาก็ บ่มีคนผู้หาเงินเลยเนาะ น้องแอมก็มาเนี่ยเนาะ
มาอยู่เฮือนบ่เดี๋ยวนี้น่ะ เออ เพิ่นบ่ได้ไปไทยเลยบ่
บัดนี้บัดอยู่นำกันสี่คนเลยเด้ สามมุกเอ้ย บัดนี้ บัดนี้ค่าไฟค่าฟืนเนาะแม่เนาะ หลายอยู่ เก็บนำบ้านนำเมืองอีก สามมุกเอ้ย
ไหลน้ำไหลหยังมา เออ เราก็ทักตู้หยกตู้เย็นหยังบ่ค่อยอยู่
แม่ มัน
แบบเพิ่นบ่มีงานบ่หรือจั่งใด
จักว่าบ่มีงาน
บ่มีงานแล้วก็เลยมาติ
ถ้าคือแบบงานแบบมีงานแบบ ถ้ามีผู้ใหญ่เพิ่นแบบคืออยากเอาไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยังนี่ แม่ให้น้องเพิ่นไปบ่
ไปเด้เนาะ ไป ย่านแต่ใจเพิ่นบ่อยากไป
ถ้าพอ
ให้ไปเด้เนาะ
เออ
พอได้แบบฝากเงินฝากคำมาให้พ่อให้แม่เนาะ สมมุติเนาะ คืออันนี้แบบสี่คนแบบ เฮาวันนี้บ่มีคนหาจักคนเลยเนาะ
แม่น
มันก็ต้องยากนี่เด้ สมมุติเอ้ย บัดนี้
อันเฒ่าเตยเด้ เพิ่นบ่อยากไปไทยบ่
ไปก็บ่มีบัตร เฮ็ดบัตรบ่ได้ มันบ่มีสำมะโน สำมะโนเก่าแต่หึง
โอ้
สำมะโนอันช่วงเพิ่นมาเฮ็ดแน่ซะ
ช่วงมาเฮ็ดก็เฮ็ดตั้งแต่ปีประตูโชว์พุ้น หมู่ลงเฮ็ดแต่แซ่บ โตบ่ได้ลงเฮ็ดบัดนี้
เออ
บัตรอันสำมะโนตายเบิด
เออ
จังว่าเอาไอ้เต้าไปกวด จังว่าเอา
ไปใช่
ขาวมาเขียวไป
โอ้
มีสำมะโน
โอ้
สำมะโนตายเลย
สำมะโนครัวตาย
เฮาต้องไป
ว่าสิไปเฮ็ดอันแล่นสำมะโนครัวใหม่
ไปปรึกษากับผู้บ้านเพิ่นเด้ สมมุติกันเนาะ
เออ
วันนี้เฮาก็ต้องใช้เงินใช้คำนี่เนาะ อีหยังก็เนาะ
นางแอมเด้ซะ
นางแอมบัดไปเอาสำมะโนผู้เฮ็ด
เออ
มันสิไล่ไปผู้นี้นะ ผู้นอกบ่มีสำมะโนเลย เหมือนเก่ามันแม่
ยากอยู่เนาะ
ยากอีก
เฮ้ย บ่แล้ว
มาแล้วบาดนี้
กินหยังคือเจ็บท้องเลย
กินมะม่วง
กินมะม่วง
กินมะม่วงหลายอยู่เจ็บท้อง
ไปกินหลายเลยเนาะ
เออ
อ้าย กินหลายเจ็บท้องเลย
เข้าห้องน้ำอยู่บ่ ได้ยังใส่สูทเก่าอยู่น่ะ บ่ ใส่สูทใหม่แล้วบ่
ยังว่าเอาเกิบมันถูก้นรถ บ่แฮงคนขี่บ่ายบ่ได้เนาะ อันว่าแนวอันเพิ่นนั่น อันว่าแนวเพิ่นนั่นล้างห้องน้ำ แนวเพิ่นนั่นถูห้องน้ำน่ะ จะเอามาถูก้นเด้ คือจะเว้าตอนนั้นน่ะ ไผสิกล้าบายว่าเอาน้ำมาถู ผู้ดี ผู้ขี้ฮ้อนหมด
เนาะ เปลี่ยนสูทใหม่แล้วล่ะวะเดี๋ยวนี้
จักแล้วล่ะว่าเดี๋ยวนี้
เออ
เฮ็ดแนวใดซะ
เอามือ
เอามือ
เออ ตะกี้เด้อโหเด้อตะกี้เนาะ เออ ก็ต้องใส่มือหั่นแหละเนาะ เออ ถ้ามีทิชชู่ก็ใส่ทิชชู่เอาเนาะ เออ โอ้ <laughs> เดี๋ยวสิไปนาจักโมงนี่
เออ กินข้าวแล้วก็ไปแล้ว
เออ ค่ำพุ้นแล้วบ่มา เออ
ຊ່ວງນີ້ກໍຕ້ອງໄປນາທຸກມື້ເນາະ.
ກໍປູກຜັກໄວ້ເລີຍເນາະ.
ປູກຜັກປູກຫຍ້າຢູ່
ຕ້ອງໄດ້ໄປທຸກມື້.
ຢູ່ນາພຸ້ນນະ.
ບໍ່ໄປນາວ່າ ເພິ່ນວ່າໄປເບິ່ງເຂົາຫໍ່ຕົ້ມ ເບິ່ງແມ່ນເດັກນ້ອຍໄປຫາຢືນເດີຍເດຢູ່.
ຢືນເບິ່ງຫໍ່ເຂົ້າຕົ້ມຕິບໍ່?
ໃຊ່ ເພິ່ນເຮັດຫຍັງ ເຮັດບຸນບໍ່?
ບຸນເຈົ້າເອີຍນະ.
ໃກ້ເຮືອນປ້າຫຼວງໄດ໋ ໃກ້ເຮືອນສາວເຢັນນະ.
ຢູ່ພີ້.
ບຸນຢູ່ພີ້ບໍ່?
ນາຍຫອມ.
ໂອ້
ເຮືອນສາວເພົາ ແມ່ສາວເພົາ.
ບຸນຢູ່ພີ້ຕິ? ໂອ້ ໜອງກະປ້ອມ. ອໍ
ເບິ່ງເພິ່ນຫໍ່ເຂົ້າຕົ້ມແດ່ ບໍ່ອື່ນບໍ່ມາດອກ ເພິ່ນວ່າ ເບິ່ງໄປທາງແມ່ນເດັກນ້ອຍພາຢືນເບິ່ງເຂົາ.
ເບິ່ງຫໍ່ເຂົ້າຕົ້ມວ່າຕິ. ໂອ້ຍ ມີສຽງຫໍ່ເຂົ້າຕົ້ມຊື່ໆ. ໄປຊະ ບ່າວຖາ ບັດນີ້ເຮົາກໍຊິໄດ້ກັບປ່າເດີ. ເຮີ້ຍ ມື້ໜ້າເດີ ຄືເວົ້າເດີ. ຄັນວ່າມີລົດກໍໄປຫຼິ້ນເດີ.
ໄປຫຼິ້ນໄປເລາະເບິ່ງເນາະ.
ມາມື້ນັ້ນເຫັນເສື້ອຜ້າຕາກເປື້ອຢູ່ເຫລອ?
ດຽວລົງໄປກໍເຫັນທີ່ນ້ອງມະນາວ. ຄືໄກເຕີບເນາະ. ເຮົາດຽວລົງໄປກໍເຫັນເນາະ.
ມັນອັນນັ້ນເດ້ ທາງກັບຜົວມັນເຊິ່ງກັນເດ້ເນາະ. ມັນກໍເຫັນ
ແປນຢູ່ເນາະ.
ແມ່ນ ບໍ່ໄດ້ໄປພຸ້ນຈັກປີແລ້ວ ແຕ່ດົນແລ້ວແມ່ນບໍ່?
ເອີ ຫຼາຍປີແລ້ວ.
ຈົນລືມແລ້ວຈັກບໍ່?
ຕັ້ງແຕ່ຍັງນ້ອຍເພິ່ນຈັກບໍ່?
ບາງພາກເຮືອນອັນຖຽງນາມີກົກໄຮ ອັນນາເຖົ້າກໍເດີນ ດຽວລົງໄປແມ່ນບໍ່? ອັນດຽວເຫັນຄ່ອຍນະ.
ແມ່ນ.
ຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ.
ມາແຕ່ຕະຫຼາດໄກ່ອ່ອນມື້ນັ້ນເບິ່ງຕົວນີ້ບໍ່ ມັນຄ່ຳຄ່ອຍໆລົງໄປ.
ນັ້ນແຫຼະ
ຕົວນັ້ນເນາະ.
ຫຼັງກົກໄຮເຮືອນເຖົ້າກໍເດີນ.
ດຽວມັນປ່າມັນແປນໝົດເລີຍເດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ຕະກີ້ມີກົກກຸງກົກກິງແຖວນັ້ນເນາະ.
ມັນຮົກ ຕະກີ້ມັນບໍ່ເຫັນ.
ແມ່ນ.
ດຽວນີ້ມັນແປນໝົດແລ້ວ. ຄັນວ່າອັນໜ້າຕູ້ຊຽງລາວອັນເຖີກອອກນັ້ນ ແຮງເຫັນໝົດເລີຍ.
ແປນໝົດເລີຍເນາະ.
ອັນນີ້ຫາດຽວໄປນີ້ເຫັນແຕ່ຫຼັງຄາ ຢູ່ໃນທາງ. ຄັນວ່າເພິ່ນເຖີກະເນາະ ແຮງເຫັນໝົດເລີຍ.
ໄປຊົງໝາຫອນບໍ່ມື້ນັ້ນບໍ່?
ໝາຫອນ.
ແມ່ນບໍ່?
ໝາຫອນ <laughs> ສົ່ງໝາຫອນ <laughs> ສົ່ງໝາແງນຫັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນ.
ມາກັບໝາອ່ອນມື້ນະ.
ຈ້ະ ຈັ່ງໃດສະໝົງເຮົາບັດນີ້?
ຊິໄດ້ກັບປະເດີ ເດີ ເປັນເດີ.
ສຳບາຍດີເດີເນາະ. ໂດຍ.
ໂດຍ.
ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ທ້າຍນີ້ບ່າວຕາກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວຈົບຄລິບລົງພຽງເທົ່ານີ້ເດີ. ທາງບ່າວຕາບໍ່ຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ທ້າຍນີ້ບ່າວຕາກໍຊິໄດ້ກັບຄຳວ່າສຳບາຍດີ ສຳບາຍດີ.